มารอรับการทำพิธีเปิดและรับโอวาทจำนวนยอดหนึ่งร้อยสิบนาย
ปฏิบัติการฝึกที่หนึ่งกองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดน ปฏิบัติหน้าที่เป็นเลขาธิการกองในการฝึกและตรวจสอบ
วันนี้ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานพิธีเปิดการฝึกเสริมสร้างขีดความสามารถสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดชายแดนภาคใต้โครงการอบรมร่วมกับกองทัพบกนะครับ หน่วยสมจิตสันติสุขแล้วก็กรมนภาคสี่หัวหน้านะครับได้ หารือกำหนดนะครับแนวทางการฝึกเพื่อเพิ่มขีดความสามารถให้กับสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดภาคใต้ ที่ปฏิบัติหน้าที่ที่ชุดคุ้มครองตำบลอสเขตเมืองและสรถไฟนะครับให้พวกเราได้มีความรู้ เพื่อใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ ก็ขอพวกเราได้มุ่งมั่นตั้งใจฝึกอบรมในครั้งนี้นะครับ ไม่ต้องไม่ต้องใช้อะไรครับ อ่า กระเพาะ
ครับ
การมีจกตไหนครับ
ไม่ครับ
จกตครับ
จกตไปวันครับ
รุ่นแล้วล้าน ครับเป็นรุ่น ก็